ครับผลงานวันนี้ครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
19 เอ้ย18
18 เดือน 7 64ผลงานวันนี้กับสายบี ครับนี่ ทีมงาน คุณประวิทย์ พลศักดิ์ และคุณกระต่าย
ก็รักกันรถขึ้นมาเป็น เหนื่อยเละไหมตะเกรงเล็ก เกเป็นตะไคร่เล็กเกว่า โล่ปูน ข้างหลังมันเตะไม่ได้ ผมใจไม่จะดีเป็นเดี๋ยวสัก ผมยืดเลยเมื่อว่า
พอได้แกงพอได้มันมือ พอได้ตึงมือกันนิดๆหน่อยๆ ลมแรง ทั้งลมทั้งคลื่น
ลมเลยตรงนี้
แรง ก็เลย
เหรอ
ได้ พอตึงมือกัน
ดูมันนิ่ง มีลมตอนเช้าเนาะ
พอได้ แบ่งปันกัน ครับขนอมครับ
พอได้มองอะไรเนี่ยมอง
เนี่ยเรือครับ ยองสายบีครับ
นี่แน่เรา
ผมถ้าว่า
ไป ได้มาแล้วมันแบ่ง
ที่ผมถ้าว่าจะเรียกกันได้ก็จะเรียกไม่ต้องโบงอันนี้ถ้าว่านั่นจริงก็ต้องโบง
ท่าเรือขนอม
มงสีโน่สีนะ
ว่าเรา
นะ
จะเรียก
เอานี่ไปใช้ไอ้นู่นไอ้นั่นไปใช้นั่นนะ
ท่าเรือเก่าท่าเรือเก่าขนอม
นั่นผมปลาผมโบง
ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ
เนี่ย